ตอนนี้กำลังจะถัก ที่ผ้าพันคอที่พันคอ แล้วก็เอาไว้คลุมหัวได้ คลุมผมได้ด้วยนะ เพื่อน ว่างๆก็ทำไป ไม่รู้จะ อยู่ว่างกับเขาไม่ค่อยได้ เพื่อนทำเป็นไหมเป็นไหมคะทุกคนทำเป็นไหมคะ ก็มี เย็บตักผักร้อยไปบ้างเนาะ อ่าเพลินๆ ก็ไม่ได้ยากอะไรหรอก ก็ ลายลูกโซ่เรานี่แหละ เอาง่ายๆ ในชีวิตก็ทำมาทุกอย่างละ ไม่ได้ทำแค่นักร้องแค่นั้นแหละ พอร้องเพลงไม่เป็น <laughs> เสร็จแล้วก็ อ้าวเขาทำดีจงดีเจก็ทำมาหมดแล้ว แต่เขาให้ร้องเพลงนี่ร้องไม่ได้ แต่หน้าตาเหมือนนักร้องเนาะ น่าจะร้องเพลงได้ กับร้องไม่เป็นอีก ทุกคนหนาวไหมคะช่วงนี้จะหนาวหน่อยเนาะ อากาศเย็นๆเนาะไม่หนาวมากอากาศกำลังดี ก็ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าถักให้เป็นยังไง เอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวจะให้เพื่อนดู ถักทำไมเอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวจะโชว์ก่อน เดี๋ยวเพื่อนจะไม่รู้เนาะว่า เอาไว้ทำอะไร นี่ไง ใส่คอไป วืดอ่า อย่างนี้อ้าวต่างหูหลุดอ่ะ เสร็จแล้ว ก็พับลง พับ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  นี่ไง ก็จะอุ่นดี อ่าไปบนดอย นี่ หรือว่าเราจะเอาโพกหัวก็ได้ โพกหัวก็ได้ เดี๋ยวเอาต่างหูออกก่อน อ่ะ เอาโพกหัว อ่ะ โพกหัวอย่างนี้ อ่ะ อย่างนี้ไง ดีไหม เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ มันแพง แพงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่เคยดู แต่ว่าก็อยากทำด้วยตัวเอง